สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official หรือว่า เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง กำลังสิเซตระบบครับกำลังสิ sound check พี่น้อง
พูดไปหาใครรถเนาะ พูดไปพูด
ฮักไปพูดแล้วยังพอ
เอาฝั่งไหนครับ
ฮักไปนี่ครับซื้อต้นตามละ
จากสามแผ่น
นั่นละ แล้วก็ฮักไปนี่เลย ซื้อต้นปาล์มมาแล้วฮักมัน ถ้าเจ้าว่าเหย่าเงาไปเจ้าว่าฮัก ฮักว่าซื้อต้นนี้ละ ฮักมาอีกแผ่น นั่นละ
นี่ก็หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นพอดี
สี่แผ่นก็แผ่นเงาให้มันพิงนั่นไว้ ฮะ
เราถามเพื่อนพวกกันจัดงานก็จะว่าบ่อัดก็ได้ดอกวางที่แม่
โอ้ยอัดแล้วครับบ่อัดบ่ได้ครับ
อันจักวางสิเด้อ ผมน่ะอัดตอนนี้มาหาเนี่ยพอแล้วเลี้ยงอันมู่นั่น อัดแตะพุ่นไปพุ่น
เพิ่นจงว่าให้จงไว้ให้คนย่างไปเข้าห้องน้ำนี่ ก็ที่วางซั่น
แม่นควบคือเขาเจ้าคือหนึ่งคนไปเข้าห้องน้ำ
ครับ นั่นล่ะฮอดต้นปาล์มมาละ
สามแผ่น
ครับแม่นจงไว้ให้คนย่างก็
มันเอามาบ่ได้ดอกทางพุ่นมันเอามาได้ตลอด
อืม
ถอยรถออกมานี่จักหน่อย
จัดการรถพ่อ
เรามานี่ละ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็มพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สอง
ฟรีนะคะนะแวะมาชิมกันได้
พูดแล้วครับ
I love you
ระบบกำลังสิเตรียมพร้อมแล้วครับ
I love you นะแวะมาชิมได้นะคะชิมจากกะทิอร่อยดี
พี่น้อง จอคือเต็มหมดแล้วระบบไฟก็เต็มแล้ว
วันนี้มาแจกให้คุณลูกค้า
เหลือแต่
ได้ชิมด้วยนะคะ
สิยกคานขึ้นแล้วครับ
มาเที่ยวนะคะดูหมอลำนะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะยังไม่ได้มา
พี่น้องครับ
ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมของกะทิอร่อยดีนะคะก็สามารถ
มื้อนี้เป็นบัตรการกุศลครับบ่รู้ว่าเจ้า ภาพเก็บจังไดเนาะครับอันนี้ใส่บาตร
มาร่วมสนุกกับเราได้นะคะวันนี้เรามีรางวัลมาขายนะคะแล้วก็มีของมาแจกด้วยนะคะใครที่อยากจะได้กะทิอร่อยดีไปใช้นะคะเดี๋ยวเราก็มีให้คุณลูกค้านะคะแจกให้ไปใช้ด้วยขนาดไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะเพียงแค่คุณลูกค้าค่ะเล่นแอปพลิเคชันไลน์นะคะ
เยอะไดบ่ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับ นะครับ คนเก็บบัตรจะบาทเนาะ
แค่สแกน คิว อาร์ Code ของกะทิอร่อยดีนะคะ ไลน์แอดนะคะก็จะเป็นเพื่อนกันนะคะจากกะทิอร่อยดีคุณลูกค้าจะได้รับฟรีไปเลยสำหรับกะทิขนาดไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแล้วก็กะทิอร่อยดีของเราค่ะมีแคมเปญนะคะอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสองนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่ใช้กะทิอร่อยดีอยู่นะคะสามารถตัดชิ้นส่วนด้านภาษาไทยค่ะที่มีสติกเกอร์รวยทะลุสิบล้านติดอยู่นะคะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ครับ โอ้ลานหมอ กว้างสำหรับมากระโดดเดาโดดเด้งเลยครับพี่น้องเพราะอย่าง กว้างใหญ่ไพศาลครับ ถือว่าลานเหมาะแล้วก็งามมากเลยครับเพราะพี่ครับบูธกิจกรรม กะทิอร่อยดีแล้วก็ เอ็มร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ครับ ฝนตกฝนตกกับว่ายานครับมื้อนี้เพราะว่าหยังเป็นลานปูน
นะคะแล้วก็ส่งเข้ามาชิงโชคกับเราได้ค่ะที่ตู้ปนแปดเก้าปนบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นะคะคุณพี่มาชิมไอติมกันได้ค่ะแจกฟรีเลยนะคะสำหรับกะทิอร่อยดีรอบนี้รอบเหมานะคะ
ลานที่กว้างใหญ่ไพศาล เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อ ไหนครับ อยู่ข้างในครับไปถาม ซอกุ้งเด้อ ครับ เสี่ยวอุ้งอิงครับ
วันนี้เหมาแล้วนะคะวันนี้เหมานะคะใครที่ยังไม่ได้ชิมไอติมนะคะแวะมาชิมไอติมได้นะคะกะทิอร่อยดีแจกไอติมให้ชิมนะคะตลอดทั้งคืนเลยวันนี้
ดีครับ เนี่ย อารี
ใครที่สนใจแวะมาชิมได้ใครที่อยากจะมาเล่นฟรีก็มาเล่นได้นะ
ดูแล้วครับระบบก็กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยกข้านขึ้นครับพี่น้อง
เรามีเกมให้คุณลูกค้าได้ร่วมสนุกด้วยนะคะจาก ที่อร่อยดีนะคะกะทิอร่อยดีหัวกะทิแท้เมืองเก่ากุ้งหอมใหม่นะคะ
ตอนนี้เต็มหมดแล้วครับเต็ม stream แล้ว ระบบพร้อมแล้วครับ ทั้งระบบไฟระบบหยังแต่ว่ามื้อนี้เพชร
ชิมได้นะคะวันนี้มาแจกให้คุณลูกค้า
เพชรพิการครับมอเตอร์
ทุกทุกท่านเลย
พังหลังจากที่
ไปเล่นเกมนะคะกับบูธ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็แวะเข้ามาชิมไอติมจากกะทิอร่อยดีกับเราได้เลยนะคะ
เรียบร้อยมาหลายมื้อแล้วครับพาฝนพาหยังมื้อนี้เพชร เพชรบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ พาหยังมอเตอร์ขาดครับ ดูแล้วครับ ระบบคุมกำลัง เดี๋ยวมาเบิ่งระบบ mix down ครับ ครับพระเอกเบน
สวัสดีครับ
พระเอกห้านมิกครับ มีแต่รอๆครับ พระเอกเบนพระเอกมอดพระเอกพบโอ้ ปีนี้อายุสามแล้วครับ อันนี้บอร์ดไฟตัวไม้ครับ M
เอ็ม เอ สองครับ
เอ็ม เอ ทู
แม่นครับ
ของ S มิเนตโดย เอส พี อี ตัวนี้ เอส พี อี Professional ว่าธรรมดาตัวนี้ โอ้ ของแท้นะครับ มาจากของอันนี้มันของไอ้ยุโรปมันของไชน่า
ตัวนี้เป็นไชน่าครับ ยุโรป ในไทยเห็นเมื่อกี้หมองครับ
เห็นปะ
มันแม่งเป็นล้านนะครับ
เห็นปะ โอ้ ของแท้ครับ Made in Made in ยุโรปแต่ว่าไชน่าเป็นผู้ผลิต
แม่นครับซอฟต์แวร์ของยุโรป
อ่า เจ้าหน้าที่ไชน่าแหละเป็นผู้ผลิต
แม่นครับ
อันนี้ ไม่ดัดตัวเนาะ
ไม่ดัดโปรทูโปรทูซี่
ไม่ดัดโปรทูครับ โปรทูซี่ โอ้ ออปชั่นสูงกว่าเขาครับตัวนี้ ปีกายเขาใส่ตัวนี้ปะ
ก็เป็นตัวนี้นะครับน่าจะตัวเดียวกัน
เห็นปะ
ผมไม่แน่ใจ
ตัวที่มันทิบทิบดับดับทิบทิบดับดับไหมแม่นปะ
แต่ว่ามันมันมันคนละตัวซื่อๆครับแม่นคนละตัว
เอา ถ้าจะกินตัวนี้
บริษัทครับ
แม่นปะ
บริษัท
คือมันนั่นคือ โอ้ อันนี้ออกปบ เฮ็ดยังถ่ายยังมานี่ เป็นกองไม้อีกแล้ว ระบบสัญญาณ เทจอครับ จอปีนี้กัน สามร้อยก็จอครับเบื้องนะครับกล่องอำนวยการอยู่นี่ ภาคบังคับครับมันเป็นกล่องมันช่อง โอ บี ครับเนี่ย ศูนย์บัญชาการใหญ่ ตัวมิกเสียงคือ sound engineer ครับ อ่อนบอร์ดไฟครับอ่อน อ่อนอ่อนจอ ว่าว่าเพื่อขึ้นสูงเนี่ยตอนนี้กำลังยกขั้นกันแล้วครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องกำลังสีฮอดเวลาเล่นแล้วครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณเอาว่ามันดึกแล้วไหมฮอดถ้าได้ทุ่มอยู่ อีกบ่นานก็รอเสียงก็สิดังแล้วครับตอนนี้อาจารย์มอดกับอาจารย์ดำแล้วไปเซตระบบอยู่ เดี๋ยวจูดจูดได้เทียนอยู่ครับ จะว่าไฟนี่ติดบ่แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือแต่สูตรศาสตร์สูตรศาสตร์ครับ โอ้สบายก็เก่าเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าหยังบ่ให้พอฝน ขันจังพอฝนวันอาทิตย์มาหันโอ้ย ไม่อยากพากเลย ถือว่าหนักหนาสาหัสเลย ที่บ้านไปกรุงเทพ
จอกันหลายเป็นว่า
โอ้ยบ่อยากพากเลย แต่มันคุณพ้นนี่ไปร้อยคนนี่ตายอยู่ห้าสิบคน <laughs> เหลือกลับบ้านอยู่ห้าสิบคนพอดี
มือได้ก็แตกต่ำแตกต่ำแล้ว
โอ้ยบ่เคยบ่เคยพอเลยครับ เจอฝนเกือบหนึ่งมื้อไหมพี่น้อง แบบว่า แทบจะบ่มีว่ามื้อไหนบ่บ่เจอเอา
เจอทุกมือ
ไปสิบห้ามื้อนี่เจออยู่ห่วย ว่าสิบสองมื้อครึ่ง ขนาดในยามเว้นแดดเปรี้ยงๆยามคืนนี่ฝนตกมาโลดห้าหกโมงนี่ตั้งคาตั้งเข้ามาแล้ว เอาพี่น้องมาเจอกันครับมื้อแลงลานกิจกรรม วัดร่องคำอำเภอร่องคำตำบลร่องคำครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ งานแรกแห่งหมานของกาฬสินธุ์ถิ่นเมืองดำๆครับ สาวน้อยแสดงสามทุ่มฮอดซอดแจ้งครับ พูดนะครับพูดนะแล้วว่าแล้ว พร้อมทุกระบบแล้วครับพูดนะ สาวน้อยทำการแสดงที่นี่ มื้อนี้มี มื้อนี้มีสอยดาวนะครับกิจกรรมลานกิจกรรมของวัด มีสอยดาว กับไข่สอยดาวติ เบิ่งพี่น้องลานตัวนี้โอ้จุคนได้บ่ต่ำกว่าห้าพันครับ คนน่าจะขายบัตรคุณพ่อ คนขายบัตรจะบาทครับหรือจังไดคือใส่บาท อ๋อบัตรละร้อยบัตรการกุศลร้อยหนึ่ง อ๋อครับทำบุญมาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องร่วมทำบุญเทศกาล เทศกาลออกพรรษาครับ ทำบุญออกพรรษาร่วมกันครับหรือว่า เทศกาลช่วงนี้ก็เป็น ออกพรรษาล่ะง่ายๆ พี่น้องก็มาเชียร์มาชมเลยครับ ชมผลงานตีชมผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาล หกเจ็ดหกแปด พูดนะ ถ้านี่บ่ต้องยากนะครับบางเว้นก็สิมี ว่าหันนี่เป็นการทดสอบระบบของ จอบฟอนสามครับจอบฟอนสามอ่อนทั่ว จอบเออจอบฟอนสองอ่อนทั่วครับของสมหมายเศร้า เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เจอกันไหมคลิปหน้าครับ มื้อทีมงานเฮาก็เดินทางไกลไปพูดแล้วครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางไปอำเภอ เมืองคงครับจังหวัดโคราชเอา ไม่ได้ใส่อีกวะนี่พี่ไปไหนอ่ะ ฮะ
ไปครับพี่น้องวะ
ไปยังอีกคือยังไปท่าน
ไปครับพี่น้อง
โมได้มาติ
มาโดนไหนล่ะ
<laughs> หาพี่น้อง เอ้ยพี่น้องทางคุณก็มี พี่น้องทางพี่ก็มี เอาพี่น้องเจอกันไหมครับ คลิปนี้หรือคลิปหน้า พ้อกัน พบกำลังเตรียมพร้อมทุกระบบแล้วครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องแค่นี้ล่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ